วันนี้เราก็มากับ map The Forge map ดี map เดิมเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ หลักๆจะเป็นเรื่องของอธิบายการ parry monster กระดูกในเมืองที่ 2 นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูแล้วกันเนาะแต่ก่อนไปขอดูแป๊บนึงนะ pickaxe มันมีราคาโคบอล10,000ที่เราซื้อใช่ไหม แล้วก็แพงสุดเป็น mithril pickaxe 67,500 เก็บเงินก้อนทีเดียวค่อยซื้อหรือว่าเราควรซื้อแบบไล่ขั้นไปเรื่อยดีวะทุกคน คิดว่าไง แล้วก็เมื่อวานนะครับมันมีคอมเมนต์เขาบอกว่ามันจะมีโลก 2 ด้วย ซึ่งของพี่เนี่ยน่าจะอีกไกลใช่ไหม ของพี่มันเพิ่งเมือง 2 ใน Forgotten Kingdom อ่ะ แปลว่าต้องจบ quest ของไอเซนเซโมโรใช่ไหม กับไอตัวกัปตันโลวอนใช่ไหม ทั้งสองคนก่อนถึงจะไปโลก 2 ได้ เกี่ยวเปล่าวะ หรือว่ามันไปได้เลยแต่มีวิธีในการไปวะเนี่ย ก็ถ้าใครเป็นแบบผู้เล่นที่มือฉมังข้อมูลแน่นก็ลองคอมเมนต์บอกได้นะครับ ส่วนตัวเนี่ยพี่ก็เล่นแบบนี้แบบเรื่อยๆช้าๆชิวๆเนาะ ไม่ค่อยได้ทำเป็นหลักสักเท่าไหร่แต่ช่วงนี้เล่นบ่อย <laughs> เอ้ย อะไรอะ ออกไงอะ อ๋อนี่ออกได้แล้วออกได้แล้ว แต่ก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยหลักๆพี่จะมาสอนเรื่องการ parry กับกระดูก 3 ตัว อาจจะเพราะว่าช่วงนี้พี่เองอยู่กับตรงนี้บ่อยนะครับ ก็ได้ฝึกฝนกับมันเยอะพอสมควร ก็เดี๋ยวมาดูแล้วกันเนาะว่า parry กระดูก 3 ตัว ที่อยู่ในถ้ำนี้เนี่ยชั้นบนนะมันจะมีชั้นแมกมาด้วย ก็ชั้นบนอย่างเดียวก่อนละกันเนาะ3ตัวเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวไปรับชมเลยละกันนะครับ ก่อนไปเริ่มฝากกดไลค์กดแชร์กด sub แล้วก็ใครสนใจบริการ Roblox รวมถึง map นี้ด้วยก็ฝากร้านค้าบิวปกรณ์ด้วยนะครับบิวปกรณ์ช็อปร้านค้าบริการ Roblox ที่รับเติม Robux ถูกกว่าเติมเอง ซึ่งราคาถูกและเริ่มต้นเพียงแค่ 35 บาทเท่านั้น นอกจากเติม Robux แล้วยังมีบริการ map ต่างๆ อีกด้วย มีตั้งแต่ไก่ตันยันบริการซื้อขายตัวละคร และยังมีบริการรับเติมเกมมือถือที่ถูกกว่าเติมเอง อย่างเช่นเกม ROV โดยเริ่มต้นที่ราคาแค่ 11 บาทเท่านั้น ก็ถ้าหากคิดถึงบริการต่างๆ ก็อย่าลืมคิดถึงร้านค้าบิวปกรณ์นะครับ เริ่มจากพื้นที่แมกมาก่อนละกัน เดี๋ยวค่อยไปสอน parry เนาะ พื้นที่แมกมาเนี่ยให้เรามาทางขวาตอนเข้าถ้ำมันจะมีทางขึ้นไปข้างบนตรงนี้เลย ก็เดินตามทางไปเรื่อยนะครับ จากคลิปที่แล้วเนี่ยพี่ดันไปเจอโดยบังเอิญเนาะ อึ๊บโอ๊ย เดี๋ยวนะ <laughs> ไปเล่นแววินมีดมาแล้วแม่งจำคนละแบบ ลืมเลย เบอร์แม่งเกมนู้น parry อีกแบบหนึ่งเกมนี้ parry อีกแบบหนึ่งนี่ อุ้ยกันก่อน โบะ ก็ตรงนี้เนี่ยมันจะมีลงไปข้างล่าง ซึ่งตัวละคร skeleton มีตัว Reaper ด้วย แต่ละตัวนี้เก่งมาก ของพี่เนี่ยของยังไม่ถึงไม่แนะนำให้ไปสู้ดีกว่า พี่อาจจะต้องฟาร์มข้างบนไปก่อน เอ๊ะทำไมกระดูกมันเลื่อนลงเรื่อยๆวะเนี่ย มันตีแรงเปล่าวะยังไม่เคยโดนเลย ชั้นเนี้ยพี่ยังไม่เคยมาตีสักตัวเลย โอ้โห เดี๋ยว แรงจัดเลย แล้วเลือดเราไหลเรื่อยๆด้วยปะเนี่ย ติดไฟเหรอ โอ้แรงจริงนะเนี่ย แล้วไอ้ตัว Reaper นี่มันแรงหรือเปล่าวะ คิดว่าน่าจะแรงนะ ขึ้นชื่อว่า Reaper ถือเคียว เอื้อ <laughs> ทีเดียวแตกแรงจัดเลย อ่ะ หลักๆตรงลาวาก็มาแบบนี้นะครับ เดี๋ยวทีนี้เราไปดูในส่วนของการ parry แล้วกัน parry เนี่ยเดี๋ยวพี่จะพูดถึง 3 ตัวละครหลักๆก่อนเนาะ อ่ะตัวแรก Skeleton Rogue นะครับ มาถึงกดบล็อก1 2บล็อกประมาณนี้นะครับ มันจะเป็นแบบบล็อก1 2บล็อกอะเวลาพี่นับแบบนี้เว้ย ตัวละครนี้มันจะค่อนข้าง delay ในการโจมตีรอบ 2 ตัวขวานเนี่ยจะบล็อกง่ายกว่าตัว Rogue ตัวแรก แต่ว่าตัว Rogue ตัวแรกมันตีไม่ค่อยแรงอยู่แล้ว ต่อไปตัวที่ผู้เล่นมือใหม่เนี่ยมักจะมีปัญหากันแบบพี่ช่วงแรกก็จะเป็นตัวขวานเนาะ เอ๊หาตัวขวานไม่เจอว่ะ ไอตัวระเบิดเนี่ยถ้าเรา damage แรงก็ตีได้เลย ถ้าเคลียร์ไม่ทันก็กดป้องกันเอาเนาะ อ่ะตัวขวาน2ตัวเอ้ยสไลด์ว่ะ เดี๋ยวนับใหม่นะ อ่ะเตรียมตัวนะบล็อก1บล็อกสับสับสับ3ทีติด stun ต่อได้เลย นี่ ตัวขวานจะง่ายมาก อ่ะเดี๋ยวลองใหม่นะ บล็อก1บล็อก สับสับสับติด stun ต่อยาวเลย อันนี้กรณีใช้ดาบใหญ่อันเนี้ยมันจะไม่เรียกว่าดาบใหญ่ดาบขนาดปานกลางแล้วกัน มันจะค่อนข้างตี stun ได้ง่ายนะครับ นี่เห็นไหมง่ายปะ นี่ยาวๆเลย หลายตัวด้วย เต็มตัวบล็อก1บล็อกสับสับสับนี่ บล็อก1บล็อกสับสับสับนี่เลยเป็นไง easy ป่ะ ตัวขวานสู้ง่ายกว่า Rogue เว้ยบล็อก1บล็อก สับสับสับ เอ้ยใช้คำว่าบล็อกเฉยเลย parry ดิคือถ้าเป็นผู้เล่นมือใหม่ parry เนี่ยสำคัญนะครับช่วงแรก เอาใหม่นี่ parry เนี่ย <laughs> parry ยากจัดเลยคือถ้าเป็นแบบคนที่มาเล่นจนเลเวลสูงอะมันไม่ต้อง parry หรอกแม่งสับทีเดียวก็แตกแล้วแต่ถ้าเป็นผู้เล่นใหม่ไม่มีของอาการ parry เป็นสิ่งที่สำคัญมากมากๆเลย เพราะว่าถ้าของเราไม่ได้แข็งพอเนี่ยมันก็จะโดนตีแรงเว้ยเพราะงั้นการ parry นี่ ค่อนข้างสำคัญเพราะโดน damage ศูนย์นั่นเองแต่บางทีพี่ก็พลาดนะ parry 1 parry สับสับสับชิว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  เอาใหม่ดิ parry parry สับสับสับนี่แน่ ชิวอยู่ชิวอยู่ <laughs> เดี๋ยวไปลองกับไอตัวขวานใหญ่บ้างดิ ตัวขวานใหญ่ตัวใหญ่สุดไอ Dead Axe อะง่ายง่ายเหมือนกัน มาดิพี่บ่าว parry สับหนึ่งที parry สับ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 ติด stun ไปสับ parry parry สับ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 สวยนี่ง่ายเลยง่ายจัดเลยเอาใหม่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 รอก่อนลอง parry สองทีก่อน parry เว้นปุ๊บ parry ต่อสับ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  ลองนับนะ parry 1 2 parry ว่ะ ดูง่ายเนาะ parry 1 2 parry ถ้าตัวขวานตัวเล็กเนี่ยจะเป็น parry สับ parry <laughs> ตัวขวานจังหวะมันจะช้ากว่า นี่เนี่ยสับให้หมดเลยตัวระเบิดเนี่ย มา นี่ ถ้าโดนก็จุกเหมือนกันเนี่ย เอาใหม่เอาใหม่ใหม่ parry 1 2 parry แล้วก็สับเลย สับโย เดี๋ยวลองแบบฟันบ้างดิ parry สับ parry แล้วก็ฟัน โอ้เอาใหม่เอาใหม่ พี่ว่าอันนี้น่าจะ work กว่า parry สับ parry สับสับสับเอ้ยเอ้ยเดี๋ยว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 อันนี้ไม่ได้แล้ว ไม่อยู่ในแผน ติด stun อ๋อตัวใหญ่เราสามารถ parry โจมตีหนึ่งทีและ parry ได้เว้ย เอานี้แตกนะ แตกนะ แตกนะ เรียบร้อย เรียบร้อย สำหรับเจ้ากระดูก3ตัวบนๆเนี่ยพี่ว่าประมาณนี้แหละ ไอตัวขวานใหญ่ถ้าเรารู้เทคนิคการ parry ก็ชิวๆนะครับ ไม่ว่าคุณจะอาวุธกากแค่ไหนก็ตามเนาะมันก็จะโจมตีง่ายขึ้น แต่ตอนเนี้ยเซนเซโมโร quest เองนี่มัน เยอะจัดเลย <laughs> ดูดิ อันนี้เป็น quest ใหม่ด้วยนะ พี่ว่าเดี๋ยวลองเปลี่ยนของดีกว่า ปัจจุบันเกราะที่พี่ใส่เนี่ยกากมาก กากเรียกแบบกากเลยอะ Defense 12 Defense 8 เดี๋ยวเรามา craft ชุดใหม่กันบ้างดีกว่า อันนี้พี่ใส่เป็นกระดูกนะครับ 33 อัน แล้วก็ lapis ไปอีก 3 อันเนาะ โอกาสได้ชุด 67%พี่อยากได้มากอะคือตอนนี้พี่ต้องการชุดเว้ย ชุดเกราะพี่กระโปกมากเลย <laughs> หวังว่าจะได้นะ 60 กว่าเปอร์เซ็นต์นะเว้ยทุกคน นี่ โอ้โห ปั๊มไม่ขึ้นว่ะ อันนี้น่าจะยากอยู่ ปั๊ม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 โอเค แล้วก็ เตรียมตัวเลย นี่เหมือนเกมตกปลา เฮ้ย อันนี้มันดูขึ้นยากอะเนี่ย แปลว่าต้องเป็นของดีหรือเปล่า เกี่ยวไหม โห โอ้ ได้อยู่ ผิวอยู่ ต่อไปจะเป็นสิ่งที่พี่เกลียดสุด อย่าบอกนะ legging เหรอ เอ๊ะ กางเกงเหรอ perfect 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 อันนี้พี่เกลียดสุดเลยนะ คือบางทีรู้สึกว่าสายตามันมองไม่ทัน <laughs> perfect perfect ไป เอ้ย อันนี้ทรงดี ทรงดี ทรงดีมาก เอ้ย เกณฑ์ละ แย่แล้วว่ะ เอ้ย เฮ้ เร็วไป เอาได้กางเกงว่ะนาย legging นาย legging 97% def 33 1,000 กว่าดอลอ่ะ 1,400ก็ดีกว่าที่เราใส่แหละ อันที่เราใส่มัน 12 เนาะ แต่อยากได้เสื้อ <laughs> ดูดิ อันที่เราใส่มันก็ไม่ได้แย่นะ แต่ว่าทำไมไม่ได้เสื้อวะ เอาใหม่ดิ อ่ะ รอบนี้นะ เสื้อ 80 กว่าเปอร์เซ็นต์ ถ้าไม่ได้นี่คือแย่นะ 86% ต้องได้นะ ต้องได้นะ <laughs> แต่บางคนบอกจริงๆ พี่รอ 35ไหม มันจะมีปลดชุดด้วย แต่ว่า ทำไปก่อนก็ได้ รู้สึกตอนนี้เปราะบางว่ะ เดี๋ยวไปลงตรงลาวาไม่ไหว รอบนี้ได้เสื้อว่ะ เสื้อสวยด้วย เดี๋ยวดูสิ Knight Chestplate โอ้ def 34ได้อยู่ดีกว่าเดิมเยอะ แร่ที่เหลือเดี๋ยวเอามาสร้างอาวุธดีกว่า นี่ใส่คอร์สไป ใส่ diamond ไปใส่นี้ไปใส่ไปใส่ไป โอกาสที่ถุงมือ 47% คาตานะ 42% Straight Sword 11% อู้ อู้ว้าว ถ้าได้คาตานะก็โอเคนะยังไม่เคยเล่นเลยถุงมือก็ได้ถุงมือก็ไม่เคยเล่นเหมือนกัน เดี๋ยวลอง craft ดูก่อนเนาะ Iron Hand Perfect 95% damage 28.78 cooldown 0.51 รู้สึกไม่ค่อยต่างกับอาวุธเดิมเลยว่ะ อาวุธที่พี่ใช้ดาบสีฟ้าๆเนี่ยมัน ประมาณนี้เลยนะ เออใช่ พอๆกันเลย <laughs> ต่างกันอยู่นิดเดียวราคาก็ต่างกันนิดเดียว เออไหนลองอู้ตัวโคตรใหญ่อะนี่ ใช้อะไรดีกว่าทุกคนระหว่างหมัดกับดาบ เออแต่หมัดโอ้โหตัวพี่โคตรใหญ่เลย <laughs> แล้วเป็นมิโนทอร์ด้วยมิโนทอร์ใส่เกราะแล้วถือหมัด ตัวเบลเลอร์เลยว่ะ แต่คิดว่าใช้ดาบไปก่อนน่าจะดีกว่ามันจะได้ parry ง่ายด้วยคือมันไม่ได้ต่างกันมากอะ ตัวละครของมิโนทอร์มันตีไกลอยู่แล้วด้วยใช้ดาบแหละดีแล้ว อ่ะเดี๋ยว enchant ชุดหน่อยคลิปวันนี้สั้นๆก็แค่นี้แหละ <laughs> เพราะว่าหลักๆมาพูดถึงการ parry เนาะ นี่บวกชุดไป 1 2 3อันนี้กางเกงต่อไปก็ chest เปลี่ยนไงวะอ๋อนี่ chest มาบวก3มันน่าจะอึดขึ้นเยอะปะ คือเกมเนี่ยเราไม่รู้เรื่อง stat การโจมตีหรือ จะมีโอกาสโดน damage ศูนย์ไหมถ้าเกราะเราหนา อ่ะเดี๋ยวเราใส่ rune ก่อน กางเกงใส่ rune นี้ไหม ถอนสะท้อน damage แล้วก็ endurance เพิ่ม stamina สะท้อน damage เหมาะกับเราปะไม่น่าจะเหมาะ แต่ตัวเรามันเป็นสายที่เลือดเยอะนะ อันนี้ก็ใส่ไปเพิ่มการ์ดแล้วก็ลด stamina ในการวิ่ง อ่ะเดี๋ยวลองไป test โดน damage ดิ มาตีสิ เออ สะท้อน 0.68 หรอ 0.48 0.78 เฉลี่ยไม่ถึง1เลยอะสะท้อนเบามาก ในขณะที่เลือดแม่งประมาณ 90 ถึง 100อะเออ สะท้อนเบาว่ะ สายสะท้อนอาจจะไม่ work หรือเปล่าเอาใหม่ นี่ แต่มันก็ดูอึดขึ้นเยอะนะรู้สึกว่าตัวเองอึดขึ้นเยอะ ลองกับตัวขวานดิ พี่ขวานครับ ขอตัวเดียวครับ หึ ไอ้ข้างล่างนั่นมันปูหรือเปล่าวะ ไม่ใช่ใช่ไหม อ๋อสะท้อนหนึ่งกว่าๆแต่ก็ไม่เยอะนะ สับดิ หนึ่งกว่าๆ ถ้า parry ได้ไม่สะท้อน damage ด้วยไม่เหมือนบางเกมบางเกมนี่คือ parry ได้ damage แม่งดันสะท้อนด้วยอันนั้นคือแปลก <laughs> อันนี้คือโอเคอยู่สมเหตุสมผล มันก็อาจจะต้องรอเลือดเยอะกว่านี้หรือเปล่าถ้าเล่นสายสะท้อนน่ะ แต่เกมนี้สะท้อนไม่น่า work ว่ะ อ่ะเอาเป็นว่า test แค่นี้ก่อนละกันก็เดี๋ยวขอทำการซุ่มฟาร์มก่อนละกันเนาะ ไม่รู้ว่าตอนซุ่มฟาร์มต้องไปทำคลิปหรือเปล่าด้วย <laughs> ก็สำหรับคลิปนี้ก็สอน parry ไปหวังว่าจะมีประโยชน์นะครับไปและเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายจ้า